สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก millennium 3 6 ตัวละครพบกับ ผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้มา พบกับเพื่อนๆด้วยคลิปในการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะครับใน patch ที่ปัจจุบันนี้นะครับ patch level 140นะครับแล้วก็จะมีการ ทำชุดนะครับทำชุด เซต120นะครับเพื่อนๆนะครับชุดเซต120ก็จะเป็นพวกนี้นะครับคือพวกชุดเซต120นะครับชุดเซต120นะครับเขาก็จะมีค่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับเช่นพวกพลังป้องกันแล้วก็พวก ค่าเขาเรียกว่าโบนัสใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยพวกนี้นะครับเข้ามานะครับแต่ก่อนในชุดพวกนี้นะครับจะล่าได้จากบอสเท่านั้นนะครับล่าได้จากบอสเท่านั้นแต่เมื่อมีการอัปเดต <laughs> patch มานะครับอัปเดต patch มานะครับก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะสร้างได้เองนะครับโดยไม่ต้องไปลำบากมากเลยนะครับในการล่าบอสนะครับ ก็วิธีการสร้างก็ง่ายๆเนาะเพื่อนจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับหลายๆคนนี้ยังเก็บชุดไม่ครบเลยนะครับเก็บชุดไม่ครบเลยนะครับเก็บ นะครับพวกนี้ก็จะเป็นชุดเซตเหมือนกันนะครับนี่ครับพวกชุดเซตเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตของจอมยุทธอีกชุดหนึ่งนะครับอีกเซตหนึ่งนะครับพวกนี้ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะทำชุดเซตนะครับชุดเซตอันนี้ก็จะเป็นชุดเซต110ก็จะมีบอกระดับนะครับ ชุดเซต110นี่ก็จะไม่มีค่าอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเพื่อนดูชุดเซต120นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันเพิ่มขึ้นมาเช่นของขุนพลนี่ก็จะพลังป้องกันเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับพลังป้องกันนะครับแล้วก็มีค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างแทงปกป้อง 10% ไฟปกป้อง 10% อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้พวก15นะครับพวก15นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อแตกต่างกันระหว่างชุดเซต120กับชุดเซต115ชุดเซต110ก็จะห่างกันเยอะอยู่นะครับเพราะว่าชุดเซต110เขาจะได้ เปอร์เซ็นต์ในการป้องกันเพิ่มขึ้นมาอย่างของจากกลนี่ก็จะสับปกป้องเพิ่มมา 10% เซียนปกป้องเพิ่มมา 10% อะไรพวกนี้นะครับอย่างเยอะนะครับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์นี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเล่นง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่าบอสหรือวอล นะครับเรามาสร้างของกันนะครับเพื่อนๆเข้าตรงคำว่าสร้างไอเทมนะครับสร้างไอเทมนะครับแล้วก็เลือกคำว่าสร้างอาวุธนะครับ อันนี้คือพลังป้องกันอันนี้ก็คือการสร้างหมวกนะครับเมนูนะครับประเภทนี้เขาจะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับมีพลังป้องกันอาวุธขีดทหารนะครับแล้วก็ เพิ่มหุ่นยนต์นะครับก็สายจักรกลนะครับไอเทมอื่นๆนะครับไอเทมอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็มาเลือกดูไอเทมทั่วไปนี่ครับ เพื่อนเห็นไหมครับนี่ นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับสร้างอาวุธนะครับสร้างอาวุธ เราก็มาเลือกเครื่องป้องกันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเอาหมวกเนาะเพื่อนๆหมวกครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต120นะครับเพื่อนๆนะครับ110ก็คือคนที่หากันอยู่คือพวกเซตผีนี่แหละนะครับเซตผี นะครับเซตผีนะครับอันนี้ก็คือขุนพลนะครับเขาก็จะบอกว่าสายอยู่เพื่อนก็มาชี้ปีศาจนะครับ อันนี้ผีนะครับผีนี่ก็จะเป็นจอมยุทธนะครับ สรรพสิ่งก็คือเวทนะครับกุนซือก็จะตัวนี้สัตวรรษมานะครับก็คือพวกนี้ นะครับเมื่อเราอยากได้หมวกพวกนี้จะเป็นเซตนะครับเราก็ดูว่าเขาใช้อะไรมั่ง เนี่ยเขาใช้อะไรมั่งอันนี้ก็จะเป็นเพชรผลึกนะครับเพชรผลึกนี้จะหาได้จากแคทนะครับดูกดได้ไหม นะครับก็คือหาได้จากแคทตัวนี้หรือเปล่า พอดีดูรอบหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> แต่ลืมหน้า นะครับน่าจะเป็นอันแรก นี่นะครับเพชรผลึกนะครับใช้แคทแค่500เองนะครับใช้แคทแค่500เองนะครับเพื่อนๆนะครับ อันเดียวนะครับแล้วก็จะใช้พลังปัจจัยป้องกันนี้เลเวล115นี่นะครับ2ชิ้นแล้วก็110 1ชิ้นตัวนี้หาได้จากไหนนะครับตัวนี้หาได้จากไหนแล้วก็มาดูนะครับก็คือ ไอเทมอื่นๆนะครับแล้วก็มาเลือกหลอมไอเทมทั่วไปนะครับพวก110ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดเซตของคุณซื้อก็ได้นะครับนี่พวกนี้ เราก็จะได้อันนี้เขาเอาชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เน้นนี่คือ อันนี้ก็คือของตัวนี้นะครับปัจจัยป้องกันนะครับปัจจัยป้องกัน นะครับพวกนี้ถ้านี้จะเป็น115นะครับ115 2ชิ้นใช่ไหมที่เขาถามเมื่อกี้นี้เพื่อนก็อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น1ชิ้นนะครับเพื่อนก็หลอม2ครั้งนะครับ ตรงนี้115 110นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นอาวุธนะครับอันนี้จะเป็นอาวุธ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับเพื่อนก็ดูเอานะครับว่าเขาใช้อะไรมั่งนะครับใช้พัด นะครับใช้พัดเลเวล110นะครับใช้พัดเลเวล110 2อันนะครับหลอมมาก็จะเป็นตัวนี้อันนึง นะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธนะครับของ110เป็นทวนนะครับ ทวนนะครับว่าจะเป็นตัวนี้แล้วแต่เรามีอะไรแล้วก็สามารถหลอมได้เลยนะครับแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะบังคับให้อยู่นะครับว่าเราใช้อะไรมั่งนะครับ เข้าใหม่ <laughs> นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่จะสร้างชุดเกราะนะครับ สร้างชุดเกราะเองนะครับ ง่ายๆนะครับ สร้างชุดเกราะเองง่ายนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่มีเวลาล่าบอสนะครับ ชุดเกราะพวกนี้เราก็หาซื้อตามตลาดเอา หรือประกาศรับเพื่อนๆนะครับ ตามตลาดนี่แหละนะครับ เพื่อนๆก็หาได้ตามนี้นี่ตามเพื่อน นะครับ ตลาดร้านไหนมีขายแล้วก็กดซื้อเอานะครับ กดซื้อเอานะครับ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ เพื่อนก็ ชุดเซตจอมยุทธ1 2 3ถ้าครบแล้ว1 2 3นะครับ เพื่อนก็ไป ย่อย นะครับ ย่อยก็จะได้1ชิ้นนะครับ เขาขอ15อัน2ชิ้น เพื่อนก็ดูเซต15อีก2ชิ้นนะครับ ก็ดูเอาว่ามันครบเซตไหม นะครับ เป็นเซตหนึ่งนะครับ คือเขาเอา2เซตนะครับ เพื่อนเขาจะได้เป็น ชิ้นหนึ่งทำนองนี้นะครับ ก็อย่าลืมกันแล้วกันว่าเขาต้องการอะไรนะครับ การทำชุดใส่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันกับคลิป ใหม่ล่าสุด <laughs> ในการอัปเดตทำชุด 120 นะครับ ชุดเซตนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ